สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบ CU-TEP นะคะใน part error identification นะคะ error ก็คือการหาข้อผิดพลาดนั่นเองมาดูข้อที่ 1 กันเลย ก่อนอื่นนะคะ การหา error identification จำได้ไหมว่าอันดับแรกเราก็ต้องหา subject verb ก่อน subject คืออะไร ก็คือประธานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่จะย่อเหลือแค่ตัว s นะ แล้วก็ verb ก็คือคำกริยานั่นเอง เมื่อเราหาเจอแล้วนะคะ เราก็มาดูอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือดู tense จำได้ไหม tense ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเวลาเราจะมาดูว่ามันคือ tense อะไร หลังจากนั้นอีกหนึ่งอย่างที่เราควรต้องดูนะคะ เมื่อเราหา subject กับ verb ในประโยคเจอแล้วก็คือ voice voice ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเสียงนะคะ แต่แปลว่าประธานเนี่ยกระทำเองหรือว่าถูกกระทำสำคัญมากนะคะโอเค เมื่อเราหาเจอแล้วนะคะ เราก็อันดับที่ 2 เราก็มาดูว่าในประโยคนั้นเนี่ยเขาวัดหลัก grammar อะไร ซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าถ้าเราฝึกทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะจับทางได้ว่า grammar เรื่องไหนมันออกบ่อยนะคะ แล้วเราก็ต้องดูให้ออก โอเค มาดูกันข้อ 1 นะคะ อ่านก่อนเลยอันดับแรก Crows and ravens เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ ก็คือ Crows and ravens are members of a family of birds that includes exact 100 species โอเคนะ หาประธานก่อนเลย ประธานง่ายมากก็คือ crows and ravens ใช่ไหม เราก็เขียนไว้เลย subject ขั้นตอนแรกไปแบบช้าๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาคำกริยา คำกริยาก็คือ are พอข้อแรกมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ขีดเส้นใต้ใช่ไหม เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้อง agree กันอยู่แล้ว เราก็รู้เลย ดูเลยว่าอันดับแรก tense คือ tense อะไรคะ crows and ravens เป็นประธาน เป็นพหูพจน์ใช้ are ก็คือเป็น present simple tense นะคะ ก็คือเป็น members เป็นสมาชิกเขาเป็นพหูพจน์ใช่ไหม ใช้ are แล้วก็ members เป็นสมาชิกก็ใช้ได้นะคะ ดังนั้นข้อ 1 เราก็ผ่านไป of a family of birds เป็นสมาชิกของครอบครัวของนกใช่ไหม ก็ใช้ได้ไม่มีอะไรเพราะว่าเราเห็นไหม a เป็น article article ก็ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ family เป็นเอกพจน์แน่นอนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อไหร่ที่เจอ that นะคะพี่บอลอยากให้ใส่วงเล็บอย่างนี้ เพราะเขาเป็น relative pronoun นะคะ ก็คือทำหน้าที่มาขยายความสิ่งที่อยู่ข้างหน้า แต่ในที่นี้นะคะ เขาไม่ได้ขยาย bird แต่เขาขยาย a family ขยับมาอีกนิดนึง เพราะว่า family of birds เนี่ยเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน เป็นครอบครัวของนกที่อะไร includes แปลว่ารวม เห็นไหมว่า a family เป็นเอกพจน์ include ก็เติม s รวม species 100 species exact แปลว่า sure แปลว่าแน่นอน precise นะคะ คราวนี้ 1 2 3 4 เรามาดูกัน ข้อ 3 ถ้าไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไร เราก็มาดูว่ามันเนี่ยทำหน้าที่เป็นคำประเภทอะไร น่าจะเป็นวัดหลัก grammar และว่าเป็น types of word แบบไหนนะคะ เมื่อกี้ exact แปลว่า precise แปลว่าแน่นอน แปลว่า sure ใช่ไหม เราก็มาดูว่ามันขยายคำไหนในประโยค ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็ขยายอะไรคะ รวมใช่ไหม รวมแบบแน่ๆ รวมนะคะ ก็เลยขยาย includes ดังนั้น exact เนี่ยต้องอยู่ในรูปของ adverb หรือคำวิเศษก็คือ exactly นะคะ ดังนั้นตอบข้อนี้ เพราะว่า 100 species เป็นพหูพจน์ก็ต้องเติม s อยู่แล้ว ประมาณนี้นะคะ